ทำอะไรก็ดีไปหมด ชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสด
สวัสดีค่ะนะคะมา
ดีทุกอย่าง
หนึ่งผลงานเพลงก่อนเด้อ
เราก็โชคดี ไม่เดินหลงทางและความสุขเราสร้าง
ไม่ได้ลงทางความสุขเราสร้าง อ้อยอ้อยโชคดี
คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีทำถูกวิธีแบบมี อี คิว และง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเห็น ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา ขอให้รวยเงินนะ
ขอให้รวย
ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา
ขอให้รวย
เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเห็น ดีไปหมดสนทุกอย่าง
มาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวแกล้งแกล้ง แล้วเมื่อไหร่จะมีแห่งกับ
เขา ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเห็น ดีไปหมด สนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจและร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
สวัสดีค่ะ มาสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีนะคะสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงนะคะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีสวัสดีนะคะสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนะจ๊ะ มิตรรักแฟนเพลงนะคะสวัสดีจ้าเดี๋ยวอาเปิดเพลงกรอกรอนะคะเปิดเพลงแม่ครูกันนะคะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะ รอสักครู่นะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีนะคะน้องสำอางโค้ชสำอางพี่สำอางจะเรียกอะไรก็ได้นะคะตามสบายตามสะดวกนะคะวันนี้เรามาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะไม่ได้มาหลายหลายวันแล้วนะคะคิดถึงทุกคนนะคะคิดถึงทุกคนนะคะทุกคนนะคิดถึงเขาไหมนะคะเนาะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีวันหวยออกนะคะใครได้ตัวไหนบ้างนะคะแชร์มาให้น้องสำอางดูหน่อยนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะวันนี้นะคะทำแบบนี้โชคดีมากนะคะหลายๆคนนะคะเนาะนะคะหลายๆคนนะคะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะถูกหวยโดยเบอร์รางวัลที่หนึ่งกันนะทุกๆคนทั่วหน้านะคะวันนี้นะคะเรานะคะทำแบบนี้โชคดีมากนะคะเนาะอ่ะเข้าหัวข้อกันเลยเด้อ
ขอบคุณ
เข้าหัวข้อกันเลยเด้อ ใครที่มาทีหลังนะคะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีย้อนหลังนะคะ สวัสดีคนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ย้อนหลังนะคะ วันนี้นะคะ น้องสำอางมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะจ๊ะ ผ่านนะคะ โลกออนไลน์นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆสื่อทุกๆออนไลน์นะคะ Facebook Instagram YouTube TikTok นะคะ ที่ทำให้เรานะคะ ได้เจอกันเนาะในทุกๆวันนะคะเนาะ วันนี้มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ วันหวยออกสวัสดีวันหวยออกนะคะเนาะ วันนี้นะคะ เรามาโปรแกรมด้านดีกันดีกว่านะคะ ทุกคนนะ สวัสดีคนที่อยู่ทางนี้แล้วก็สวัสดีคนที่จะเอ่อย้อนหลังนะคะ ทุกๆคนนะคะ ใครเจอเราโคตรของโคตรของโคตรโชคดีนะคะ วันนี้นะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะจ๊ะ แต่งานที่ทำแล้วนะคะ ได้เงินรัวๆชัวร์ๆนั่นก็คือนะคะ การลงมือทำนะคะ งานที่เรารักรักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักนะคะเนาะนะคะ ได้ชัวร์นะคะ ได้ชัวร์ชัวร์ชัวร์ก็คือทำงานนั่นเองนะคะเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อนะคะ วันนี้เรานะคะมาเปิดรับความโชคดีกันดีกว่านะคะทำแบบนี้นะคะ โชคดีแน่นอนนะทำแบบนี้โชคดีแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ เราตื่นเช้าขึ้นมานะคะ จากที่เรานะหลายๆคนนะคะ เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรใช่ไหมนะคะ หลายๆคนนะคะ โปรแกรมนะคะ แต่ตัวเองนะพูดแต่ให้ตัวเอง กูเกิดมานะคะ กูดวงซวยจังเลย กูเกิดมาทำอะไรก็ซวยอะทำอะไรก็ไม่ขึ้นนะคะทำอะไรก็ดวงไม่ดีนะ วันนี้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ได้ด้วยคำพูดของเราง่ายๆสบายๆนั่นเองนะคะ พูดบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆทีๆนะคะ ง่ายๆสบายสำเร็จนะคะ คือสุดเบ็ดเสร็จนะคะของจักรวาลแห่งนี้นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะเนาะ ไปดูคลิปนิวรอนนะคะ คลิปนิวรอนเคยออกช่องช่องสามนะคะ ภาพยนตร์ The Secret นะคะ มันเป็นเกี่ยวกับนะคะคอเชื่อรับนะคะกฎจักรวาลแรงดูดนะคะ เราไม่ใช้กฎจักรวาลเราก็ใช้มันอยู่ดีนั่นแหละค่ะ เราใช้ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเรานะคะ ใช้มันด้านไหนนะคะ เรานะคะใช้มันด้านไหนนะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวเรา เราอยากได้แบบไหนล่ะ เราก็เลือกเอานะคะ ชีวิตเราเราเลือกได้เนาะนะคะ วันนี้นะคะเรามาเปิดรับความโชคดีกันดีกว่านะคะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ โปรแกรมตัวเองในด้านดีนะคะ โปรแกรมตัวเองอะไรนะคะ ตอนอาบน้ำนะคะ ช่วงเวลาที่เราเพลินๆน่ะล่ะ อาบน้ำหรือว่านะคะ นั่งรถไปทำงานนะ ถ้าเราไม่ได้ขับรถเองหรือว่าขับรถเองก็ได้นะคะ แบบขับรถไปก็เราก็พูดอะไรเพลินๆนะคะเนาะนะคะ วันนี้นะคะ โปรแกรมตัวเองในด้านดีนะคะ วันนี้นะคะ มีหนึ่งคำโปรแกรมนะคะ ที่น้องสำอางเอามาฝากทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ อ่าเราเรียกแทนตัวเองว่าฉัน กูมึง กู อ่ะ อย่างน้องสำอางนะคะ เรียกสำอางนะคะ สำอางนะคะ ฉันเปิดรับนะคะ ความมั่งคั่งเหลือเฟือจากทุกทิศทุกทาง สำอาง ฉันได้รับความมั่งคั่งเหลือเฟือ เดี๋ยวนะคะไป อะไรคะลูก อัน ไปอยู่ตรงนั้นไปเดี๋ยวแม่ทำงานโปรแกรมค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปค่ะ อ่ะนะคะ นะคะมีสาวน้อยนะคะมานะคะเคาะประตูห้องนะคะวันนี้นะคะ เรามาโปรแกรมอ่ะใหม่นะคะ ก่อนนอนหรือระหว่างวันก็ได้นะคะที่เราโปรแกรมตัวเองนะคะสะดวกเวลาไหน ถ้าเป็นไปได้นะคะเวลาที่เราเพลินๆนั่นแหละนะคะก่อนนอนหรือว่านะคะเราอาบน้ำเราร้องเพลงนะเปลี่ยนจากการร้องเพลงแล้วอาบน้ำนะคะโปรแกรมตัวเองนะคะวันนี้นะฉันนะคะอ่ะน้องสำอางนะเราเรียกแทนตัวเองว่าฉัน กู หรือเรียกชื่อตัวเองก็ได้นะคะเอาที่สะดวกนะคะใครแบบแบบไหนก็ได้นะคะวันนี้นะคะน้องสำอางจะเรียกตัวเองว่าฉันนะฉันเปิดรับความมั่งคั่ง จากทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงินฉันเปิดรับความมั่งคั่งจากทุกที่ทุกทางจากสกุลเงินนะคะอ่ะฉันเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือจากทุกที่ทุกทางจากทุกทุกที่ทุกทางจากทุกสกุลเงิน ฉันเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือจากทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงินฉันเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือจากทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงินฉันเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงินฉันเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือจากทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงินฉันเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือจากทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงินฉันเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือจากทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงินอีกคำหนึ่งไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาล ไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลตลอดเวลาไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลตลอดเวลาไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลตลอดเวลาไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลตลอดเวลาไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลตลอดเวลา ไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลตลอดเวลา จักรวาลคืออะไรนะคะจักรวาลคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ นะคะบางคนนะคะนับถือนะคะเพราะ อ่ะนะคะนับถือศาสนาพุทธนะคะก็จะเป็นนะพุทธศาสนาหรือว่าอะไรนะคะกฎแห่งกรรมนะนั่นแหละนะคะ ทุกๆศาสนาเขาจะสอนให้คนเป็นคนดีใช่ไหมเราเป็นทำสิ่งดีๆเราเป็นความชั่วนะคะ แก่นของทุกศาสนานะคะเขาจะสอนให้เราเป็นคนดีนะคะทำความดีละเว้นความชั่วนะคะศาสนาคริสต์ก็ทำให้ อะไรล่ะ มีความรักความเมตตาอะไรแบบนี้นะคะประมาณนี้นะคะเนาะนะน้องสำอางก็รับถือนะคะศาสนาพุทธแล้วก็รักทุกศาสนานะคะเนาะ วันนี้นะคะไม่ว่าคุณนะจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะคะวันนี้คุณตรงโปรแกรมตัวเองด้วยนะคะว่าฉันนะคะเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือนะจากทุกที่ทุกทางและก็ทุกสกุลเงินนะคะฉันเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือจากทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงินนะคะฉันเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือจากทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงินนะคะไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลตลอดเวลาไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลตลอดเวลาไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลตลอดเวลาฉันเป็นคนโคตรของโคตรของโคตรโชคดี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 ฉันเป็นคนโคตรของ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 โคตรโชคดีทำไมต้องพูดอย่างนั้นล่ะคะ เพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าแต่ละวันนะคะที่เรานะทำอะไรก็ตามนะคะเราอะ มนุษย์คนเรานะคะคิดวันวันหนึ่งนะคะคิดแต่ละนาทีนะคะคิดสี่หมื่นห้าหมื่นเรื่องนะคะต่อต่อวันนะคะวันนี้ มันจะดีแค่ไหนถ้าเราคิดนะแต่เรื่องราวดีๆอะค่ะ อ่ะนะคะมีอะไรก็ตบใส่ตัวเองเลยนะคะว่าอู้นะคะฉันเป็นคนโคตรโคตรโชคดีแม้วันนี้นะคะคุณโดนรถเฉี่ยวนะคะอ่ะคุณเดินออกไปนะคะบนถนนแล้วคุณโดนรถเฉี่ยวนะคะเราก็พูดว่าโอ้โชคดีนะที่ฉันยังไม่เป็นอะไรนะคะฉันคือคนโคตรของโคตรของโคตรโชคดีมันรู้สึกดีกว่ากันไหม อ่ะ เดินไปนะคะโดนรถเฉี่ยวแม่งกูโคตรซวยเลยนะคะอ่ะความรู้สึกมันเป็นยังไงคุณลองดูนะคะ แม่งนะคะกูโคตรของโคตรโชคดีเลยว่ะกูไม่เป็นอะไรกูโคตรสุดยอดเลยว่ะนะคะกับเดินไปนะคะรถเฉี่ยวแล้วพูดว่าแม่งกูโคตรซวยเลยนะแล้วมันมีความรู้สึกยังไงนะคะอ่ะคุณลองพูดดูนะคะเนาะนะคะเดินไปนะคะโดนรถเฉี่ยวแม่งกูโคตรโคตรโชคดีเลยกูไม่เป็นไรกูสุดยอดเลยว่ะนะคะกับนะคะคำที่สองนะกูโคตรซวยเลย ทั้งวันกูซวยนะคะอะไรก็พูดไปนะคะ คำสองคำนะคะประโยคสองประโยคนะคะพูดในสถานการณ์เหตุการณ์เดียวกันนะแต่อะไรมันรู้สึกดีกว่ากันล่ะคะคุณว่านะคะ สำหรับน้องสำอาเองนะคะคิดว่านะคะ ฉันคือคนโคตรของโคตรโชคดีในทุกๆวันไหมคะไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันนะคะฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลตลอดเวลานะคะไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันนะคะฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลตลอดเวลานะคะไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันนะคะฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลตลอดเวลานะคะฉันเปิดรับความมั่งคั่งนะคะทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงินนะคะฉันเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะจากทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงินไม่ว่าคุณเดินไปนะคะเห็นเงินเหรียญบาทนะคะ หล่นอยู่นะคะแต่ก่อนนะคะน้องสำอางเป็นคนหนึ่งที่นะคะเห็นเงินเหรียญบาทนะคะหล่นอยู่นะคะไม่กล้าเก็บเพราะว่าอะไรนะคะคิดว่า มันมันเหมือนว่าเราเก็บไปในความรู้สึกของเรานะ อ่าเก็บไปแล้วเหมือนเงินก้อนใหญ่ที่กำลังจะมานะคะมันไม่มานะคะแต่พอได้รู้จักแม่ครูสิตานะคะต้องขอขอบคุณครูบาอาจารย์จริงๆนะคะที่นำคำสอนดีๆมาให้นะคะซึ่งนะคะเห็นเงินยี่สิบห้าสตางค์หรือเงินเหรียญบาทหรือเงินแบงก์อะไรก็ตามนะคะโอ้นะคะกระโดดนะคะชโยโหร้องนะคะเจอหนึ่งบาทก็เท่ากับหนึ่งร้อยล้านเลยนะคะในความรู้สึกของเราเราดีใจมากคือฉันเป็นโคตรแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่เลยนะคะฉันคือโคตรแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่เลยนะคะฉันคือคนโคตรของโคตรโชคดีเลยเห็นไหมนะคะเงินทุกสกุลนะต่างหลั่งไหลเข้ามาหาฉันนะคะเงินอยากมาอยู่กับฉันนะคะเงินทุกสกุลอยากมาอยู่กับฉันนะคะขอบคุณตัวเองนะคะที่นำพาตัวเองนะคะได้เรียนรู้สิ่งดีๆนะคะ ได้เจอปาฏิหาริย์ในครั้งนี้นะคะคืออะไรนะคะมันเปลี่ยนแปลงชีวิตมันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆนะคะจากการเรียนรู้จากแม่ครูสิตานะคะคือถ้าเราเรียนรู้แล้วไม่เอามาลงมาทำมันมีค่าเท่ากับศูนย์นะวันนี้เราเรียนรู้กับครูบาอาจารย์เราต้องเอามาลงมือทำด้วยนะคะไม่ใช่ว่าครูให้เรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วให้มานอนนะคะแค่ดื้อดมไม่ใช่นะคะเรานะเปิดรับการไหลของเงินนะคะวันนี้นะคะ ยังพูดคำเดิมนะคะว่าต้องขอขอบคุณนะคะกราบตัวเองนะคะหลายล้านครั้งที่ได้นำตัวเองนะคะมาเจอคำสอนนะคะของแม่ครูสิตาและเอามาลงมือทำนะคะลิ้นก็รัวๆนะคะคืออะไรนะคะได้เอามาลงมือทำนะถึงวันนี้นะคะ เรานะคะประสบผลสำเร็จแล้วแหละนะคะระดับหนึ่งนะคะวันนี้นะคะเราพร้อมนะคะก้าวเดินนะคะก้าวเดินเราไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะเรียนรู้ลงมือทำและก็มีความสุขในการทำงานนะคะ ของตัวเองนะคะทำสิ่งที่ตัวเองรักนะในสิ่งที่ทำนะคะเพราะว่านะมันสำเร็จไปแล้วล่ะนะคะมันเหลือที่เรานะคะที่เรานะคะลงมือทำนะคะพัฒนาตัวเองฝึกฝนนะคะไม่เข้าใจไม่เรียนไม่เข้าใจนะคะ อะไรก็เรียนรู้และพัฒนาตัวเองแล้วก็ลงมือทำนะคะไม่หยุดนะคะไม่หยุดการพัฒนาตัวเองนะคะวันนี้ไม่หยุดการเรียนรู้นะคะเพราะการเรียนรู้นะคะเข้าสนามแม่เหล็กนะคะการเรียนรู้นะคะเข้าสนามแม่เหล็กคืออะไรบางคนหลายคนนะถามเข้ามานะคะ การเรียนรู้นะคะลงสนามแม่เหล็กคือนะคะการเรียนรู้กับครูบาอาจารย์นั่นแหละค่ะแล้วก็เอามาลงมือทำนะคะทันทีนะคะ ถ้าเอามา เรียนรู้แล้วไม่ลงมือทำนะคะมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ วันนี้นะคะอ่ะคุณฟังไม่ผิดนะคะวันนี้คุณจะมีความโชคดีไม่ได้เลยนะคะคุณโปรแกรมตัวเองไปแล้วแต่คุณไม่ทำอะไรเลยนะคะ มันมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะวันนี้เรานะคะเรียนรู้ลงมือทำนะคะฉันคือคนโคตรของโคตรของโคตรโชคดีนะคะพูดให้ติดปากนะคะฉันคือคนโคตรของโคตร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 โชคดีไม่ว่าวันนี้นะคะคุณจะเดินไปหกล้มนะคะก็บอกโอ้นะคะฉันคือคนโคตรของโคตรโชคดีนะไม่เป็นไรนะคะแบบง่ายๆสบายๆพูดไปเลยนะคะแล้วก็นะคะไม่ว่ายามหลับยามตื่นนะคะยามกลางคืนยามกลางวันนะคะฉันได้รับการสนับสนุนจาก จักรวาลตลอดเวลานะคะ พูดไปเลยนะคะ ไม่ว่าวันนี้นะคะ ไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันนะคะ ฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลแห่งนี้ตลอดเวลานะคะ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งนะคะ จากทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงินนะคะ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งจากทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงิน ความมั่งคั่งคืออะไรนะคะ มั่งคั่งในที่นี้นะคะ คุณไม่ได้รวยแค่เงินอย่างเดียวนะคะ คุณรวยทั้งเงิน รวยงาน รวยน้ำใจ รวยการให้ รวยการแบ่งปันนะคะ อย่างที่น้องสำอางนะคะ มาแบ่งปันคุณตอนนี้นะคะ ว่าหน้าชีวิตเปลี่ยนไปยังไงนะคะ เงินนะคะ มันเสกง่ายสบายๆอยู่แล้ว หาง่ายสบายๆอยู่แล้ว ถ้าเรานะคะ มีความสุขในการลงมือทำนะคะ วันนี้ วันนี้นะคะ มันปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งใช่ไหม มันเจอเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์อะไรมาประดังประเดอยู่แล้วละ ถ้าเรานะคะ จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ผลลัพธ์หรือเราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันจะมีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่านะคะ วันนี้ของปีที่แล้วเราอาจจะทำอะไรที่เราจำไม่ได้นะคะ ว่าเราอาจจะด่าผัวด่าลูก ด่าผัวแล้วลูก ตีผัวตีลูก อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วมันก็กลับมาอีกนะคะ แต่วันนี้เรารู้แล้วนะคะ ว่าเรา เป็นคน control อารมณ์ของตัวเองนะ เป็นคนกำหนดอนาคตนะ เป็นคนกำหนดความโชคดีของตัวเองนะคะ วันนี้นะคะ โปรแกรมตัวเองแล้วต้องมีความสุขด้วยนะคะ ทุกคน ทุกๆคลิปเลยนะคะ ทุกๆคลิปเลยน้องสำอางจะบอกตลอดว่านะคะ การที่เรามีความสุขนะคะ ความสุขคือกุญแจที่ไขทุกสิ่งทุกๆอย่างได้จริงๆนะคะ ความสุขคือตัวนำทางที่เรานะคะ ผลลัพธ์ที่เราทำนะ มันมีความสุขระหว่างทางนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยเราเราทำไปเราก็มีความสุขแล้วก็ผลที่เราได้รับนะคะ มันมากมายกว่าเงินอยู่แล้วนะคะ เงินมันเป็นเรื่องรองอยู่แล้วนะคะ เงินถ้ารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดถ้ารู้จักแม่ครูสิตานะคะ เงินเสียง่ายสบายๆจริงๆนะคะ เงินมันมาจากทุกที่ทุกทาง คุณนะคะสำนึกรู้คุณในเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะ มากน้อยเพียงไหนนะคะ วันนี้นะคะ เงินนะคะ ง่ายๆสบายๆอยู่แล้วนะคะ พูดบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆทีๆนะคะ เงินนะคะ ง่ายๆสบายๆนะคะ ง่ายๆสบายๆนะคะสำอางนะคะเสกง่ายสบายๆอยู่แล้วนะคะ พูดบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆทีๆเดี๋ยวโปรแกรมตัวเองในด้านดีนะคะ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งนะคะ จากทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงินนะคะ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งจากทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงิน ฉันเปิดรับความมั่งคั่งจากทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงิน ฉันเปิดรับความมั่งคั่งทุกที่ทุกทางทุกสกุลเงิน ไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวัน ฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลตลอดเวลา ไม่ว่ายามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวัน ฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลตลอดเวลา ฉันคือคนโคตรของโคตรของโคตรของโคตรโชคดี สำอางแกเป็นคนโคตรของโคตรโชคดีนะ แกรู้ตัวไหมสำอางโคตรของโคตรโชคดีเลยนะ รู้ตัวไหมนะคะ วันนี้ก็ออกมาส่งต่อความโชคดีให้กับทุกคนนะคะ ใครที่โปรแกรมตัวเองไว้แล้วนะคะเนาะถ้าทำงานที่รักรักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักนะคะ แล้วก็นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ ขอให้ทุกคนเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบเร็วๆสปื๊ดสปาร์ตเหมือนกันนะคะเนาะวันนี้ โปรแกรมตัวเองแล้วมีความสุขนะคะในในระหว่างวันนะคะ ในระหว่างที่ทำนะคะ มีความสุข alert แล้วก็นะคะส่งต่อพลังงานดีๆให้กับทุกคนนะคะ ใครเจอเราโคตรโชคดีนะคะ ใครเจอน้องสำอางโคตรโชคดีนะคะ ใครเจอคลิปนี้โคตรโคตรโชคดีนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักทุกคนจ้า